กราบสวัสดีนะครับชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านนั้นด้วยนะครับ คลิปในวันนี้นะครับ เช่นเคยนะ เพราะว่าผมจะมาสอนวิธีมือใหม่นะครับ หาแต้มจิ๊กซอว์ยังไงให้ได้เร็วที่สุดนะครับการวิธีหาแต้มเลยคือหนึ่งนะครับเอ่อเข้าเมนหลักก่อนครับ ก็คือการฉลองครบรอบ สอง ปีของ อี เอ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้มาคำว่าหลักตรงนี้นะเออคุณผู้ชมก็สามารถเล่นเกม skill ประจำวันก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากได้ไวๆก็ให้มาเล่นการฝึกประจำวันที่สองนะครับ ถ้าเราได้เราจะได้เอ่อการันตีได้ตรงนี้นะครับ ได้โทเค็นเลยนะครับเนี่ยชัวร์ๆมันจะได้หนึ่งร้อยพอดี หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อยนะครับ เราก็จะมารับโทเค็นตรงนี้นะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าสายฟรีก็น่าจะทำกิจกันครบแล้วล่ะ เออ แล้วก็ได้เพชรตรงนี้ห้าร้อยนะครับ ได้แต้มเพิ่ม rank นะ เออ ได้ตรงนี้นะ ได้นักเตะตรงนี้ลุ้นก็เอาไปแลกโทเค็นห้าพันโทเค็นเพื่อไปเปิดหาจิ๊กซอว์ก็ได้เหมือนกันครับ เออ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ ได้ เอ่อ ที่โอน เอ่ย แต้มเพิ่ม rank นะครับ เออ ตัวตีบวกก็แหละ ได้ร้อยห้าสิบนะ เออ เมื่อคุณผู้ชมเล่นจบ เรามาดูรางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งในประจำสัปดาห์แรกเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเล่นกันครบแล้วล่ะ เออ ก็ไล่ตามนี้เลยนะครับ นี่ เอาแต้ม เอาอะไรบ้าง เอาให้ครบหมด เพราะว่ามันแจกโทเค็นค่อนข้างเยอะนะ เออ รายวันเนี่ย พอได้ครบหมดก็จะได้รูปของดูเอกับ เอ่อ อามัด แล้วก็จะมีส่วนของเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับ ประมาณนี้ คุณผู้ชมก็จะได้แต้มนะ มันมีแต้มมีอะไรแบบที่โอนเวลอะไรต่างๆนะครับ เออ ตัวตีบวกอะไรอย่างเงี้ย จิ๊กซอว์ด้วย คุณผู้ชมก็จะได้ตรงนี้เหมือนกันครับ ประมาณนี้อ่ะ ถ้าเมนหลักตรงรางวัลที่หนึ่งเล่นกันเสร็จแล้ว มาดูรางวัลที่สองกันบ้างนะครับ รางวัลที่สองก็อย่าลืมมารับตรงนี้นะ ของขวัญ เออ มันจะแจกโทเค็นรับไปฟรีๆนะครับ ได้ เออ หกสิบ โทเค็นนะครับ ต่อวันนะ เออ ถ้ามาในสัปดาห์แรกๆ หรือคุณผู้ชมยังไม่กดรับเนี่ย มันจะให้ประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณนี้แหละ เออ แล้วก็มาเดินกระดานได้เลย กระดานคุณผู้ชมสามารถที่จะกดจิ้มได้นะ เออ ไม่จำเป็นต้องคิดว่า เฮ้ย มันจะ ตรงนี้มันได้อะไรวะ หรือว่าได้อะไรอย่างนี้ เออ คือสามารถจิ้มได้แล้วก็ดูว่า เฮ้ย ถ้าเราจะเอานักเตะ เราต้อง เออ มันจะมีตรงเนี้ยขึ้นมาใช่ปะ สาม สาม หมายเลขนะ อาจจะสุ่มแรนดอมจะมีหมายเลขหนึ่ง สาม สี่ อ่า สมมุติว่าคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้ใช่ปะ คุณผู้ชมอยากรู้นักเตะมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะล่ะ ก็นับไปตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ คุณผู้ชมก็กดตรงที่ลูกเต๋าที่มีหมายเลขสี่นะครับ มันก็จะเดินไปหาหมายเลขสี่ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะสุ่มเอานักเตะตรงนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ เออ ถ้าคุณผู้ชมเดินครบตามเงื่อนไข เช่น อ่ะ เดินหนึ่งรอบ เดินสองรอบเดินสิบห้ารอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแจกรูปแจกลุ้นนักเตะเหรียญแล้วก็ตัวตีบวกนะครับเออรูปภาพก็จะได้ส่วนของโอริเซ่แล้วก็ เออซามัดนะครับประมาณนี้เลยนะส่วนของรางวัลที่สอง เรามาดูทางด้านรางวัลที่สามกันบ้างนะครับ รางวัลที่สามเช่นเคยเลยนะอันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกก็เลือกเอาว่าจะเล่น เกม skill หรือว่า หรือว่าตรงนี้นะ มันเหมือนกับว่าให้ pick การ์ดที่เหมือนกันอ่ะมันจะมีจับเวลาอันนี้อาจจะยากหน่อย ถ้าช่วงหลังๆนะช่วงแรกๆไม่ยากนะเออแต่ถ้าชัวร์ๆก็เล่นเกม skill ไปเลยก็ได้นะถ้าคุณผู้ชมคิดว่าไม่ทันเวลาจริงๆเออ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมที่สะดวกแล้วกันตรงนี้นะเออมันก็จะมีเพชรมีเหรียญที่โอนเวลอะไรต่างๆสามารถเลือกนี่ตรงนี้ก็จะมีจิ๊กซอว์ได้สามสิบละเออตรงเนี้ย คุณผู้ชมก็สามารถที่จะรับได้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้โทเค็นเลยอันนี้อาจจะใช้โทเค็นค่อนข้างที่เยอะหน่อยนะเพราะว่ามันถึงช่วงที่ใช้โทเค็นแล้วนะเอออันนี้ก็ใช้โทเค็นลุ้นนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เดินตามหมากกระดานมันเลยนะ ได้เงินได้รูปภาพเควินเดอะบรอยนะครับ เดินเดินไปก็ได้ลุ้นนักเตะบ้างได้ตีตัวตีบวก ได้ชิ้นส่วนอีกอ่ะแล้วก็ได้รูปภาพนูโน่เมนเดสนะครับแล้วก็จะมีเปดี้นะ เออไอตรงนี้ก็กระดานจะสั้นหน่อยนะครับแต่ว่าใช้แต้มโทเค็นค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับเออต้องขอบอกไว้ก่อนนะ อ่ะเมื่อคุณผู้ชมทำตามครบอะไรเสร็จมันก็จะติ๊กถูกหมดเลยนะครับเออประมาณนี้นะ ส่วนของรางวัลที่สาม และรางวัลสุดท้ายเป็นรางวัลที่สี่นั่นเองนะครับรางวัลที่สี่ไอ้ตรงนี้คือ คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาโทเค็นเนี่ยเอามากดจิ้มมันจะใช้สี่สิบต่อช่องหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะแตะแตะได้เลยช่องหนึ่งจะแบ่งเป็นสองฝั่งครับจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาคุณผู้ชมสามารถแตะได้สองฝั่งไปเลยนะกดจิ้มจิ้มไปถ้าได้ลุ้นดีๆคุณผู้ชมถ้าดวงดีนะ สังเกตถ้วยนะเออถ้าถ้วยมาคู่กับจิ๊กซอว์เนี่ยก็การันตีได้จิ๊กซอว์แบบอาจจะเยอะจะน้อยก็แล้วแต่ เออมันจะให้แล้วกันนะเออแต่ถ้าโชคดีได้เพชร สามพัน สี่พัน ก็มีนะอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่ามันไม่เหมือนกันทุกคนนะผมขอบอกไว้ก่อนว่า ผมแม่งโคตรเกลือเลย <laughs> ส่วนมากเปิดได้แต่ ถุงมือโกบ้างลูกฟุตบอลบ้าง รองเท้า อะไรอย่างเงี้ยถ้าได้ถ้วยคืนยังไงมันได้รางวัลใหญ่ไง เออมันเหมือนกับว่าได้ถ้วยแชมป์ประมาณเนี้ยก็ถ้าเดินอะไรหมดเสร็จติ๊กถูกก็สามารถกดรอบถัดไปนะครับมันจะมีหนึ่งทับห้า สองทับห้า สามทับห้า แล้วก็ห้าทับห้าถ้าเล่นห้าทับห้าภารกิจครบหมดเสร็จนะครับอ่าเราก็จะมารับรางวัลเป้าหมายตรงนี้ได้นะครับตามแบบว่า ตามส่วนที่มันทับนะเออรางวัลมีห้ารางวัลก็ อยากจะได้หมดก็ต้องเล่นครบ ทั้งห้าครั้งนั่นเองนะครับตรงนี้นะเออก็สามารถที่จะไปเล่นแรงเพิ่มได้นะครับเออแล้วก็เล่นภารกิจประจำรายวัน quest อะไรต่างๆถ้าวิธีการหาโทเค็นไวๆนะเอออันนี้มันใช้กระดานหนึ่งตรงนี้ช่องหนึ่งเนี่ยใช้สี่สิบนั่นเองนะครับก็จะได้เพชร ได้รูปภาพ กูเลอร์นะครับลุ้นร้อยห้าร้อยสิบเอ็ดจะได้มี เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนกับเชอร์กี้นะครับแล้วก็จะมีส่วนของตัวตีบวกนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตรงนี้กันบ้างนะผู้ชม ข้อมูลตรงนี้มันก็จะมี นักเตะโชว์รูปภาพขึ้นมานักเตะ เราต้องสามารถเอ้ยเราต้องเก็บให้ได้รูปภาพครบตามที่มันกำหนดให้ แล้วเลื่อนมาตรงเนี้ย เออคุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้ใช่ปะคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกนักเตะได้จิ้มตรงรูปเอาเช่นผมจะเปลี่ยน The Boy เป็นฟานไดผมก็จิ้มฟานไดใช่ปะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นฟานไดให้ตรงนี้เห็นปะพอเปลี่ยนเสร็จสามารถที่จะเลือกการ์ดได้ว่าจะเลือกการ์ด โค้ดนีออนไหม หรือว่า การ์ดไอ้ตรงนี้เปล่าเออประมาณนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอรับ นีออนไปก่อน นี่คุณผู้ชมก็สามารถได้เออ ไอตรงเนี้ย มันสามารถไปแลกเป็นจิ๊กซอว์ได้หกสิบแต้มเลยนะคุณผู้ชมเออหรือว่าจะแลกเป็นโทเค็น ได้ ห้าพัน โทเค็นเลยนะ ร้อยสิบนะครับน่าจะได้ ห้าพัน นั่นแหละเออ เช่นผมจะเอาเป็น เออ เดอะบอยแล้วกันอ่ะสมมุติเอาเดอะบอยนะผมกดรูปภาพเดอะบอยไปเสร็จ อ่ะ เดอะบอยรู้สึกว่าการ์ดนี้ไม่สวยเอาเอาไปการ์ดนี้ก็ได้อ่ะ การ์ดสายฟ้าเนี่ย เออแล้วก็กดรับไปเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถรับฟรีนะคุณผู้ชม อันนี้สามารถรับฟรีได้เลย ผมเปิดมาเห็นปะ ก็รับไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเมนหลักก็ประมาณนี้เลยนะ เออเรามาดูทางด้านส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับกิจกรรมคุณผู้ชมสามารถที่จะ เล่นให้ครบหมดแล้วก็ของของขวัญคุณผู้ชมจะได้วันละสิบตรงนี้นั่นเองสิบจิ๊กซอว์ก็มีค่านะ เอออย่าหมิ่นประมาทนะคุณผู้ชม อ่ะพอมาเสร็จ เช่นคุณผู้ชมได้เออผมได้ใช่ปะผมได้ The Boy มายกตัวอย่างนะอ่ะผมก็สามารถแลกไปเลยหกสิบจิ๊กซอว์นะครับเออต้องขอบอกไว้ก่อนว่ามันแลกได้ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะเออมันให้จิ๊กซอว์ฟรีหรือถ้าคุณผู้ชมอยากเสี่ยงดวงจริงๆคิดว่าเฮ้ยแม่งยังไงก็ต้องได้ร้อยห้าสิบร้อยแต้มว่ะชัวร์ๆในต่อเวลาพิเศษก็สามารถที่จะเอาไปแลกเป็นโทเค็น เพื่อเอาไปเปิดต่อเวลาหาแต้มต่อกันได้นะเออ ห้าพัน ไอโทเค็นนั่นแหละลุ้นร้อยแต้มถึงร้อยห้าสิบเลยนะเผื่อแจ็คพอตได้ร้อยห้าสิบแต้มก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะ ที่คุณผู้ชมเอา The Boy หรือว่าเอาตัวอื่นไปแลกนะเออ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเสี่ยงหรือเปล่านะเพราะว่าระยะเวลาเนี่ย มันเหลืออีกสามวันนั่นเองนะครับกิจมันก็จะหมดแล้วนะ ต่อไปนะครับการหาจิ๊กซอว์ มาหาในลีกนั่นเองนะเอออันนี้ขอบอกว่าต้องหาในลีกด้วย พอในลีกเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกต คำว่า กระดานจัดอันดับนี่สามารถที่จะไปดูว่าลีกของเราเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่เราสามารถที่จะดูเพชรได้นะครับมันก็จะแจกให้ทุกวันพฤหัส นั่นเองนะครับเออ เช่นลีกผม The Invincible เนี่ย อยู่อันดับสองอ่าผมได้ชัวร์ๆแล้ว เก้าพันเก้าร้อย เพชร รอรับในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นั่นเองครับเออส่วนของตรงนี้เรารับไปแล้วแล้วเรามาดูตรงด้าน rank rank เนี่ยมันจะเหลือระยะเวลาอีกสามวันมันก็จะรีนะคุณผู้ชมก็สามารถดูกระดานจัดอันดับได้นะแต่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เล่นมันก็ยังดูไม่ได้นั่นเองแต่ถ้าคุณผู้ชมเล่นนะมันก็จะดูได้ตรงนี้อ่ะผมก็อยู่อันดับสองใช่ป่ะชนะยี่สิบสามอ่ามันก็จะบอกสถิติผมจะได้เพชรชัวร์ๆ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เพชร นั่นเองนะครับเอออันอัน ดวลต่อตัวเนี่ยผมอาจจะตีไปว่าเออชัวร์ๆก็พันเพชรแหละส่วนมากก็พันขึ้นนะส่วนนี้ก็พันขึ้นอ่ะตรงนี้ผมก็จะได้ประมาณ ห้าพัน เพชร เออตีไปเลยเพราะว่าเราขึ้นแรงล้านไงเออแรงล้านมันก็จะชัวร์ๆก็พันพันเพชรขึ้นพันสามพันสี่ประมาณนี้เศษๆนิดหน่อยนั่นเองครับเท่ากับว่า ส่วนตรงนี้ผมจะได้ ห้าพัน แล้วก็เอาไปรวมกับ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ เท่ากับว่าผมได้ หมื่นสี่พัน เกือบ หมื่นห้าพัน ตีไปก็ หมื่นห้าพัน นั่นแหละ คือแบบ พอได้ หมื่นห้าพัน เสร็จคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าร้านค้าแล้วมาเปิด เอ่อตรงนี้ก็ได้นะ เออ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย อันนี้ได้ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบสาม อันนี้จะได้ลุ้นชัวร์ๆมากกว่าไปเปิด สามพัน เพชรนะ สามพัน เพชรมันต้องลุ้นเอาว่าจะ walk หรือเปล่า ถ้าไม่ walk คือจบ แต่ถ้าอันนี้คือชัวร์ๆมัน walk เพราะว่าการที่ walk เนี่ยมันได้ลุ้นไงเออคุณผู้ชมจะเอา เจ็ดพันห้าร้อย เปิดได้สองทีอย่างเงี้ยชัวร์ๆนะเออก็ ต้องมีเพชรประมาณ หมื่นห้าพัน ขึ้นอ่ะถึงจะเปิดแพ็คนี้ได้สองรอบ อ่ะผมก็แนะนำให้เปิดตรงนี้ดีกว่าชัวร์ๆมันได้ walk นะ ประมาณนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมได้มาถ้าได้เช่น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ขึ้นเงี้ย สามารถที่จะเอ้ยไม่ดิ ถ้าคุณผู้ชมได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดขึ้น สามารถที่จะแลก เป็นจิ๊กซอว์ได้เลยครับไม่จำเป็นต้องแบบว่า เออเอาไป ย่อย ลุ้นต่อเวลาพิเศษต่อมันเสี่ยงเกินนะแต่ถ้าเรามีหนึ่งร้อยสิบเรามีแค่หกสิบแต้มก็สามารถที่จะเอาไปเสี่ยงก็ได้นะเพราะว่าหกสิบแต้มมันก็ยังดู น้อยไปหน่อยเผื่อมันฟุกมาร้อยแต้มหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเออเผื่อนะแต่สำหรับผมผมมองว่าผมจะเอา The Boy นะครับ ไปย่อยดีกว่าแลกแต้มเลยนะตรงนี้ผมก็จะได้เจ็ดสิบ อ่ะ อ่าผมก็จะมีแต้มอยู่ประมาณแปดร้อยนะครับไม่รู้ว่าจะทันได้เอาทีโบคูตัวหรือเปล่านะ แต่เอ็มบัปเป้ไม่ได้แน่นอนต้องเติมเพิ่มนะ เออ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับวิธีการหาแต้มยังไงให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็จิ๊กซอว์นะครับ ยังเหลือเวลาเวลาอีกสามวันนะสายฟรีถ้ายังไม่ได้เติมนะครับไม่แนะนำก็ไม่ต้องเติมดีกว่านะ เออเล่น quest quest ทำภารกิจ ต่างๆนู่นนั่นนี่นะ อ่ะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ยังไงไม่มากไม่น้อยสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ารับมา ชมผมเป็นมือใหม่นะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามหน่อยนะเออเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ถ้าพูดผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะบางทีผมอาจจะพูดเร็วพูดผิดพลาดบ้างนะ อย่างคลิปที่แล้วเนี่ยผมไปอ่านว่าริคิวเม่ไงที่จริงมันชื่อมาราโดน่า แม่งเอ้ยผมผมโคตรเขินเลยว่ะ กลับมาทำคลิปไม่ได้ทำคลิปนานแล้วแบบมาพูดแบบมันผิดไงหรือแต่ว่าผิดผิดนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกให้อภัยผมกันได้นะ อ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
Jack it up.